กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI ค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เช่นเคยนะคะ เราคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI วันนี้อยากพาไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสภาพทางการคลังกับสวัสดิการที่หวังของแรงงานนอกระบบนะคะ ซึ่งวันนี้คุยกันกับดร.ณัฐนันท์ วิจิตรอักษร นักวิจัยที่ปรึกษารับเชิญทีมวิเคราะห์ตลาดแรงงาน สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI นะคะ และอาจารย์เป็น Senior Lecturer in Analytics Statistics ที่ Auckland University of Technology ที่นิวซีแลนด์ด้วยนะคะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณปวีณามัยครับ
ค่ะ อาจารย์คะ พูดถึงเรื่องของสภาพของสังคมไทยตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้ว แล้วก็มีผลกระทบตามมาอีกหลายมิตินะคะ เรื่องนึงที่สำคัญเลยก็คือพอประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัย เรื่องของงบประมาณ สวัสดิการต่างๆ ในการดูแลผู้สูงอายุ ในการดูแลแรงงานนอกระบบสถานะทางการคลัง ตอนนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์ได้ขยายความให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าถ้ามองเรื่องของภาพการบริหารจัดการของประเทศไทยสำหรับเรื่องงบประมาณที่จะใช้ในการดูแลแรงงานนอกระบบในช่วงสังคมสูงวัยของประเทศไทยเนี่ยค่ะ ถือว่าการบริหารจัดการเนี่ยทำได้ดีเพียงพอแล้วหรือยังคะ
ครับก่อนที่ผมจะตอบคำถามนั้นต้องขออนุญาตเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า
ค่ะ
พอเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยเด็กเกิดน้อยลงนะครับผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ จะด้วยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผู้สูงอายุก็จะมีจำนวนมากขึ้น นะครับก็พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากำลังแรงงานเนี่ยนะครับก็จะลดลงคราวนี้สิ่งที่เรามาดูนะครับคืออันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงก็อย่างเรื่องโควิดที่เราจะเห็นว่ากลุ่ม 608 นะฮะที่เป็นคนสูงวัยแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นคนที่น่ากังวลซึ่ง ในขณะเดียวกันนะสิ่งที่เรามองเนี่ยนะครับก็คือเรามองว่า กรณีของแรงงานนอกระบบคำว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยเราหมายถึงแรงงานที่เขาไม่มีสิทธิ์ สวัสดิการนะครับอย่างเช่นไม่มีสิทธิ์ประกันสังคมไม่มีสิทธิ์อะไรพวกนี้คือรักษาสุขภาพก็มีแต่30 บาท นะครับก็คือ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ย เราค่อนข้างเป็นห่วงนะครับคือแน่นอนว่ามีกลุ่ม แรงงานนอกระบบที่เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงความช่วยเหลือของรัฐเขาสามารถดูแลตัวเขาเองได้เขาทำมาหากินได้เป็นอย่างดีค้าขายอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเราไม่ว่ากัน นะครับซึ่งกลุ่มนี้กลุ่มที่เรากำลังกังวลอยู่เนี่ยนะครับแรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการแล้ว ยังต้องพึ่งพิง การทำมาหากินแบบหาเช้ากินค่ำนะครับทำแบบตำข้าวสารกรอกหม้อบ้างอะไรพวกนี้เนี่ยคืออันเนี้ยจะอยู่ประมาณ10ล้านคนนะครับโดยประมาณเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะนะก็คือจากกำลังแรงงานของเราซึ่งเรามีอยู่ประมาณ38ล้านคนซึ่งตีไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าประมาณ1ใน4คราวนี้สิ่งที่เราต้องมามองต่อก็คือว่าถ้ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเอาง่ายๆนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีสวัสดิการนะครับคราวนี้มันก็มาแตะเรื่องสวัสดิการไม่มีอะไรที่รองรับเลยในเมื่อเขายังต้องทำงานหาเช้ากินค่ำแน่นอนเรายังไม่นับเรื่องหนี้สินนะครับที่เราพบว่าก็เพิ่มขึ้นด้วยเพราะเงินออมแทบไม่มีเลย นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ช่วยเหลือวันหนึ่งทำงานไม่ไหวนะครับอายุเพิ่มขึ้นคือเราก็เห็นนะฮะผมเองก็เห็นตัวจากตัวอย่างส่วนตัวคนรอบๆตัวว่าอายุมากแล้วบางคนเนี่ย ถ้าไม่ได้รับราชการไม่ได้กินเงินบำนาญเนี่ย ก็จะยังจะต้องหางานทำอยู่นะครับก็คือว่าก็60กว่าแล้วก็ยังต้องทำงานบางคน70กว่าแล้วก็ต้องพยายามทำคราวนี้ก็กลับมาเรื่องของสวัสดิการนะครับคือถ้าไม่มีสวัสดิการ
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะประสบปัญหาตรงที่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะอยู่อย่างไร นะครับคือการเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยเราพูดกันถึง3อย่างพอคนสูงอายุก็คือแก่เจ็บจน
ค่ะ
นะครับแก่ช่วยไม่ได้นะครับทุกคนต้องแก่เจ็บ
ค่ะ
อาจจะพอบรรเทาได้ นะครับดูแลรักษาสุขภาพอะไรก็ว่าไปแต่ท้ายที่สุดทุกคนก็ต้องเจ็บ จนจนเนี่ยเราสามารถจะวางแผนได้แต่ถ้ามาถึงวันที่เรา คำนึงไม่ถึงแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาคราวนี้มาถึงเรื่องสวัสดิการเท่าที่เราดูเนี่ยก็มีเบี้ยสูง
ค่ะ
เบี้ยยังชีพหรือเบี้ยผู้สูงอายุซึ่ง เอาเข้าจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการบริหารจัดการคือผมเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะไป พูดไปเพื่อจะไปตำหนิรัฐบาลหรืออะไรไงคือรัฐบาลเองนะครับหรือคนและข้าราชการที่ทำงานเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดในการที่จะดูเรื่องนี้แต่สิ่งที่เราเอามามองเนี่ยเราก็มองว่า เราจะทำอย่างไรที่ ในอีกสัก 20 ปีข้างหน้าหรือ30 ปีข้างหน้าคนที่อยู่ในระบบที่ขออภัยครับคนที่ยังอยู่ในวัยกำลังแรงงานเนี่ยอายุ ตีสักประมาณสัก 30-40 ที่ยังจะพอออมได้เนี่ยเขาจะไปต่อได้อย่างไรคือผมมองว่าตรงเนี้ยเรายัง ไม่มีความพร้อมนะครับจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่จะรัฐบาลจะอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งตัวเราเองนะครับถ้าเราเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยผมคิดว่าบางคนตระหนัก นะครับแต่บางคนก็ยังคำนึงไม่ถึงก็ยังต้องหาเช้ากินข้าหาเช้ากินค่ำไปก็ จะเขาเรียกว่าอะไรครับจะเอาชีวิตรอดไปวันๆก็ยังลำบากอยู่แล้วเลยนะครับอันนี้เป็นภาพกว้างๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนครับผม
ค่ะ อืมค่ะดังนั้นสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับกลุ่มแรงงานนอกระบบประมาณ10ล้านคนสวัสดิการที่จะดูแลเขาเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วเขาก็อาจจะไม่มีกำลังที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยในตรงนี้จะทำยังไงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ประชากรวัยแรงงานตอนนี้แหละคิดไปถึงภาพอนาคตที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็อาจจะต้องแบกรับภาระในการดูแลผู้สูงอายุในสังคมสูงวัยด้วยตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงน่าสนใจมากนะคะทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของการบริหารจัดการที่ประเทศไทยมีอยู่ตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยอาจจะยังไม่มีแผนหรือว่าการบริหารจัดการที่ชัดเจนเพียงพอที่จะรองรับกับประเด็นตรงนี้ได้ดังนั้นเนี่ยค่ะรูปแบบของการวางแผนวิธีการบริหารจัดการอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าในหลายๆกรณีหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจัดการยังไงแล้วประเทศไทยควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะครับก็คืออยากเรียนก่อนว่าหลายๆหน่วยงานเริ่มพยายามมองนะครับอย่างประกันสังคมนะครับก็เริ่มออกสิ่งที่เรียกว่ามาตรา39มาตรา40คุณก็ส่งสมทบส่งอะไรไปนะครับหรือแม้แต่มีกอชกองทุนการออมแต่ว่าก็ยัง
อืม ค่ะ เออ
ไม่สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเข้ามาสู่ระบบได้แล้วก็การครอบคลุมก็ยังไม่เยอะนะครับคือสิ่งที่โครงการของเรานะฮะโครงการของวิจัยของเราที่เราได้รับการสนับสนุนจากวช.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยเราก็ลองไปดูนะครับแล้วเราก็ไปคุยแรงงานนอกระบบนะครับที่ยังอยู่ ในวัยกำลังแรงงานนะฮะที่แบบสัก
ค่ะ
30-40อะไรเงี้ย คือเราก็ลองไปเสนอทางเลือกดูว่าเอ๊ะถ้าเกิด เรามี เรียกว่ารูปแบบชุดสวัสดิการมีทั้งเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่วงเข้ามามีทั้งมีเงินออมนะครับแล้วก็คือในอนาคตก็จะมีเงินหมายถึงว่าเป็นเงินบำนาญเป็นเงินรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นด้วยแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่จะสามารถมาร่วมสมทบหรือมาจ่าย
ค่ะ ค่ะ
เข้ารูปแบบนะฮะเราใช้คำว่าแพ็กเกจตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนที่มี รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะครับเอาใช้ สั้นๆว่ามีเงินออมแล้วกันนะมีเงินเหลื
อืม
อนะครับซึ่ง ก็ไม่เยอะนักนะครับก็จะมีเป็นบางกลุ่มเท่านั้นไม่ใช่ทุกกลุ่มก็เป็นที่น่ากังวลในกรณีของ ต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างกรณีของนิวซีแลนด์เนี่ยก็คือว่า เขาก็มีคนที่เกินอายุ65นะครับก็ทุกคนก็จะได้แต่เขาก็จะมีทางเลือกให้นะครับสมมุติว่า65แล้ว ยังอยากจะทำงานมีงาน มีงานหลายๆงานนะครับ ที่ก็ไม่ได้กำหนด ช่วงที่จะเกษียณอายุคุณก็ทำต่อไปถ้าคุณทำต่อไปคุณก็จะไม่ได้บำนาญ ตรงนี้จากรัฐบาลนะครับซึ่งเขาตรงนี้เนี่ยต้องย้ำว่าจะต้องเป็น
ค่ะ
พลเมืองของเขาเท่านั้น นะครับเป็นหมายถึงเป็น citizen ไม่ใช่ permanent resident จะต้องเป็นพลเมืองของเขาเท่านั้นถึงจะได้แล้วก็ แล้วก็คนที่ได้สมมุติ บางคน65ตัดสินใจแล้วฉันกินบำนาญละ
อืม
คุณเขาก็จะมีข้อจำกัดนะครับว่าคุณจะมีรายรับจากทางอื่นได้ไม่เกินเท่านั้นไม่เกินเท่านี้คือเขาจะมีระบบที่ตรวจสอบเงินที่จะเข้ามาบัญชีคือเขาจะต้องเราเนี่ยจะต้อง เอาบัญชีนะครับแสดงการเงินของเขาให้ดูให้หมด นะครับ
อืม
แล้วก็คือถ้ามีเงินรายได้อะไรที่มันผิดแปลกเข้ามาเนี่ยเข้ามาในบัญชีเยอะมากกว่าปกติ ก็จะต้องมีการสอบสวนนะครับดูว่าไอ้เงินพวกนี้เป็นรายได้มาจากการทำงานหรือเปล่าคือเขายังให้ทำงานได้นะครับแต่จะ
ค่ะ
limit ชั่วโมงซึ่งผมจำไม่ได้ว่า ไม่เกินกี่ชั่วโมงหรือรายได้คิดเป็นเท่าไหร่ต่อสัปดาห์เพราะเขาถือว่าถ้าคุณมีรายได้เยอะแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเลือกที่จะไม่เอา เลือกที่จะไม่เอาบำนาญแล้วก็ พอเลือกที่จะเป็นบำนาญเนี่ยนะครับก็คือสิทธิประโยชน์อื่นๆก็จะได้ครับอย่างเช่นขึ้นรถเมล์ก็จะได้ลดราคานะครับคือใช้คนการขนส่งสาธารณะก็จะได้ลดราคาไปใช้ที่ facility ต่างๆของทางหน่วยงานราชการอย่างเช่นสระว่ายน้ำหรืออะไรพวกนี้ก็จะได้ลดราคานะครับแต่คราวนี้กรณีของไทยเนี่ยถ้าเราจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็มองว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนหลายๆประเทศก็มีนะฮะหลายๆประเทศก็มีนอกเหนือจากนิวซีแลนด์นะออสเตรเลียก็มีนะครับระบบ pension ตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ย ก็มีคำถามว่า แล้วจะไปเอาเงินมาจากไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ประเทศอย่างนิวซีแลนด์เองเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเยอะว่าภาระการคลังจะไม่ไหวนะ ควรจะต้องทำอย่างไรควรจะ ขยายฐานไหมขยายฐานหมายถึงเก็บ ภาษีหรือทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มหรือว่าจะต้องให้คน เขาเรียกว่าสมทบเพิ่ม
ค่ะ
คือจริงๆเขามีหลาย scheme นะครับคือถ้าคนที่เตรียมตัวดีหน่อยเนี่ยก่อนที่จะเกษียณอันนี้ผมพูดถึงคนที่นิวซีแลนด์เนี่ยก่อนที่จะเกษียณเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกที่จะลงทุนตรงนู้นตรงนี้เก็บไว้
อืม อืม
แล้วดอกผลจากตรงนั้นเนี่ยพอเกษียณเนี่ยนอกเหนือจาก ที่เขาได้เงินบำนาญจากรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาก็จะมี top up ตรงนั้นก็จะทำให้เขาอยู่ได้ใน ไม่แร้นแค้นนะเพราะบางคนเนี่ยอยู่แต่ พึ่งพิงแต่เงินบำนาญเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน ครับผม
ค่ะก็เท่ากับว่าจริงๆคนที่ถ้ารู้ตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มแรงงานนอกระบบแล้วก็ประเมินดูแล้วว่าสวัสดิการต่างๆที่จะมีเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอที่จะดูแลตัวเองได้ก็ต้องวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการเงินออมของตัวเองเอาไว้ก่อนอันนี้สำคัญกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสวัสดิการที่รัฐเนี่ยอาจจะมีการปรับหรือว่าจะต้องบริหารจัดการยังไงเรื่องที่อาจารย์เล่ามามีประเด็นน่าสนใจเพราะว่าหลายประเทศก็เจอกับปัญหานี้นะคะอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องที่เขาเป็นสังคมสูงวัยแล้วก็มีความกังวลเหมือนกันว่าเออเงินที่จะดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่พอเหมือนกันประเด็นแบบนี้เนี่ยค่ะมันต้องบริหารจัดการยังไงวางแผนยังไงคะอาจารย์
ใช่ คืออย่างนี้นะครับก็คือว่า เรามีปัญหาสองสามอย่าง <laughs> จริงๆปัญหาที่เรามองเห็นเอาแบบ
อืม
ตรงไปตรงมาก็คือว่า
ค่ะ
ที่มาของรายได้ที่มาของเงินที่จะเอามาอุดหนุนนะครับมาทำพวกนี้เนี่ยมาทำสวัสดิการมาเป็นเงินบำนาญ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาจาก ภาษี นะครับแต่คราวนี้ภาษีบ้านเราเนี่ยจะดูตรงหมวดไหนแล้วก็ทีมของเราก็ไปวิเคราะห์แล้วเราก็คุยกับผู้เชี่ยวชาญ นะครับก็พบว่าภาษีเนี่ย ตัวที่จะน่าจะ ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับจะสามารถเพิ่มได้เป็น หลักหลายแสนล้านต่อปีเนี่ยคือภาษีมูลค่าเพิ่มของเราต่ำมาก นะครับเราอยู่ที่
อืม
7% ประเทศอื่นๆในรอบบ้านเราเนี่ยไปสูงกว่านี้คือภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นภาษีการเมืองภาษีการเมืองตรงที่ว่า
ค่ะ
ลดง่ายแต่ขึ้นยากนะครับที่ผ่านมาเราเจอวิกฤตโอ้โหนี่ เราลดมาไม่รู้กี่ปีอะผมคิดว่าเป็น10ปีแล้วมั้งนะอยู่ที่ 7% น่ะเกิน 10กว่าปีแต่เราขึ้นไปไม่ได้พอจะขึ้นทีเนี่ยก็ประสบปัญหา
ค่ะ อืม
อันนั้นประเด็นที่1นะฮะก็คือว่าประเด็นที่2นี่ก็คือว่า นักการเมืองเนี่ยก็โอเคละจะประชานิยมจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจะไม่พยายามให้ขึ้น แล้วที่สำคัญคนอื่นๆเนี่ย นะครับการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มก็มีปัญหาอีกถ้ามันมีลักษณะภาษาวิชาการเขาเรียกมันมีลักษณะถดถอยก็คือหมายความว่า คนรายได้น้อยเนี่ยกลายเป็นเสียเปรียบ นะครับคือพูดง่ายๆว่าอย่างสมมติ คุณปวีณมัยไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อเนี่ยสมมตินมกล่องหนึ่งนะครับราคา15บาทเสียภาษี 7%
ค่ะ
แต่ถ้ามาเทียบกับรายได้แล้วเนี่ยของคุณปวีณมัยกับแรงงานนอกระบบเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนของภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยมันน้อยกว่าของเขาเยอะ มันจะมีลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ขึ้นภาษีปั๊บราคามันก็จะขึ้นพอราคามันขึ้นมันก็ส่งผลกระทบแน่นอน นะครับแต่คราวนี้ก็คือว่า
ค่ะ
มันก็จะต้องมีทางออกก็คือพูดง่ายเรามีสิ่งที่เราเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะต้องเอามาเป็นตัวช่วย นะครับที่เหมือนกับว่าผมเชื่อคือเรายังไม่มีตัวเลขแต่ก็คิดว่า คนแรงงานเราอยากจะดูเหมือนกันว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยถือสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ที่เขาจะสามารถได้รับการสนับสนุนจากตรงนี้ นะครับก็คือว่าก็จะพอช่วยได้แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราควรจะทำในลักษณะที่ เราจะต้องบอกเลยเราขึ้นเพื่อที่จะเอาไปทำอะไร นะครับก็คือว่าเรามีวัตถุประสงค์เฉพาะ
อืม
นะครับก็คือหมายถึงว่าเราควรจะต้องบอกแต่ว่าเราคงไม่ต้องออกมาเป็นกฎหมายว่าเอาจะขึ้นเท่านี้สมมุตินะครับจะขึ้นอีก 3% เป็น 10% เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปทำตรงนู้นตรงนี้คือพอเป็นขั้นตอนกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ยุ่งยาก นะครับคือเราก็ควรจะต้องผ่านการทำความเข้าใจ
ค่ะ
กับบรรดานักการเมือง นะครับว่าให้เขาเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็เหมือนกับว่า คือภาษาวิชาการเราเรียกว่า political earmark tax ซึ่งเป็นคำที่ผมได้มาจากท่านอาจารย์สมชัยจิตสุชนนะครับคือท่านบอกว่าน่าจะเป็นแนวทางนี้ที่จะช่วยได้ส่วนภาษีอื่นๆเราก็ไปดูนะครับมีการพูดถึงกันเยอะภาษีสรรพสามิตแต่ก่อนมีกอบเป็นกำแต่เดี๋ยวนี้ น้ำมันก็จะหายไปจะเริ่มลดบทบาทลง นะครับสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือโดยจริงๆเราได้มาจากน้ำมันเยอะ ก็จะหายไปมีคนเสนอว่าอะไรนะฮะมีพูดถึงว่าให้ไปเก็บภาษีสุขภาพอย่างเช่นว่า ไปเก็บภาษีน้ำตาลเพิ่มอะไรเพิ่ม คือตัวอย่างอันนึงเนี่ยผมอยากเรียนให้ฟังก็คืออย่างมันหนึ่งมันได้ไม่มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำ นะครับมันจะได้ไม่เท่าภาษีมูลค่าเพิ่มอันที่สองก็คือว่า วัตถุประสงค์ของการเพิ่มภาษีพวกนี้เราต้องพยายามเราอยากทำให้ของมันแพงขึ้นเพื่อที่คนจะกินน้อยลง แต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมยกตัวอย่างกรณีของนิวซีแลนด์เนี่ยมีการเก็บภาษีพวกนี้นะภาษีน้ำตาลภาษีเกลืออะไรพวกนี้ภาษีความเค็มเนี่ย แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดผู้ประกอบการเขาก็ หาทางที่จะ คือราคามันขึ้นไปอยู่แป๊บเดียวท้ายที่สุดมันก็ลดลงมานะฮะอย่างน้ำอัดลมกระป๋องเนี่ยนะครับคือผมก็เห็นพอช่วงเขาแบบ กฎหมายออกมาปั๊บราคามันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วราคามันก็ลงกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ มันก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์ต้องถ้าจะอยากให้คนเลิกกินเลิกใช้ต้องไปรณรงค์ตรงที่ พฤติกรรมของผู้บริโภคมากกว่า นะครับตรงนี้ก็คือว่าเรามาลองดูก็คือว่าน่าจะเป็นทางออกเดียวที่จะพออยู่มีคนพูดถึงภาษีที่ดินภาษีมรดก ก็ประสบปัญหาอีกเพราะว่ากลายเป็นว่า คนที่มีภาษีคือถ้าทำได้ก็ดีแต่ในทางปฏิบัติเราทำไม่ได้เพราะว่ามีคนคือมันมีข้อยกเว้นเยอะมาก แล้วคนที่เสียภาษีเอาเข้าจริงเนี่ย มีอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วมันก็ท้ายที่สุดมันก็เลย ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้ก็เลยเรามองไว้ก็คิดว่า ภาษีมูลค่าเพิ่มเราลดลงมานานเกินไปแล้วนะครับเราควรน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นแหล่งที่น่าจะทำให้ได้ดีแต่ว่าก็ต้องให้ระวังผลที่มันจะกระทบกลับมาส่งตัวที่ตัวแรงงานนอกระบบในฐานะที่ราคาของมันอาจจะสูงขึ้นแล้วเขาก็จะได้รับผลกระทบครับผม
ค่ะอย่างเงินสวัสดิการที่จะดูแลแรงงานนอกระบบนี่มีการประเมินเป็นตัวเลขไหมคะว่าจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือเราดูเนี่ยนะครับที่เราดูประเมินคือเรามีหลาย scenario นะครับเรามีหลายฉากทัศน์นะครับก็คือเรามองดูแล้วเนี่ยเราก็บอกว่า
ค่ะ
คือกรณีที่ จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับคือเราดูแล้วก็ต้องเป็นหลักล้านล้านเหมือนกัน นะครับ
อื
หลักล้านล้านบาทแต่ว่าของพวกนี้มันทำเป็นระยะได้ทำเป็นเฟสได้
ม ค่ะ
นะครับช่วงแรกๆเราก็อาจจะค่อยๆทยอยทำคือเพราะว่าผมคิดว่าควรจะต้องให้ระบบเข้าที่เข้าทางก่อน
อืม
คงไม่ใช่ตุ้มเดียวคือคงต้องค่อยๆขึ้น นะครับตรงค่อยๆขึ้นแล้วก็เราก็คงจะต้องดูว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างตอนนี้เรามีเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องให้ทุกคนตระหนัก นะครับว่า
อืม
เราจะปล่อยให้ ผู้สูงอายุเนี่ยที่ในแง่หนึ่งนะครับผู้สูงอายุจะว่าท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องถือว่า ท่านก็เป็น generation ที่มาก่อนเรานะครับท่านก็จ่ายภาษีเพื่อให้รุ่นของเราอยู่รอด
ค่ะ
นะครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะเหมือนกับว่าตอบแทนท่านก็คือว่าเราก็ต้องจ่ายภาษีเราก็ต้องช่วยกัน นะครับตรงนี้อีกอันหนึ่งที่ผมกังวลเป็นประเด็นเล็กๆคือปัญหาทางสังคม ที่เรามี generation gap นะครับคือตรงนี้เนี่ย จะเอาภาษีเอาอะไรมาช่วยก็ไม่ได้คือสิ่งที่เราจะต้องมองคือผมคิดว่าเราควรจะต้องมองว่า มีกลไกอะไรบางอย่าง นะครับที่จะพอช่วยได้ไหมคือเรามี สิ่งที่เรียกว่า social enterprise หรือว่าเรามี ภาคเอกชนนะครับที่มีจิตสาธารณะนะครับที่อยากจะช่วยผมคิดว่าถ้าในส่วนตรงนี้จะทำยังไงพยายามดึงให้ ผู้ใหญ่นะครับท่านที่เกษียณไปแล้วแต่ยังมีกำลังวังชานะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะข้าราชการจำนวนไม่น้อยเนี่ย ถ้าท่านอยากมีจิตสาธารณะมาเข้าร่วมกับโครงการดีๆนะครับบริษัทไหนที่ ออกแบบโครงการดีๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือคือผมคิดว่า ไม่ต้องช่วยเยอะมากของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมาสอนการบ้านเด็กๆนะครับตอนเย็นนะครับน้องๆลูกๆหลานๆนะครับแทนที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นหรือมาสอนทำกิจกรรมมาทำศิลปะมา ทำอาหารอะไรพวกนี้คือเด็กๆเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาในวัยที่เขามองเห็นว่าโอ้เขาเคยเห็นว่ามีผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุเนี่ยมาช่วยเหลือเขามันก็จะเป็นการปิดแกลบในขณะเดียวกันเนี่ยผู้สูงอายุก็จะรู้สึกดีว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ contribute กลับไปให้สังคมด้วยนะครับคือจริงๆประเด็นเชิงสังคมก็สำคัญด้วยเหมือนกันครับผม
ค่ะ ค่ะก็มีหลายมิติเลยนะคะที่อาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของสภาพที่ประเทศไทยเป็นสังคมสูงวัยแล้วก็จะต้องมีการจัดสวัสดิการการดูแลต่างๆทั้งมิติทางเศรษฐกิจแล้วก็มิติทางสังคมนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มแรงงานนอกระบบที่วันนี้เนี่ยอาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้วก็โฟกัสถึงกลุ่มนี้เนี่ยคือถ้าจะดูในรายละเอียดนะคะกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความต้องการเรื่องของบริการสุขภาพหรือว่าสวัสดิการ
ครับ ครับ
ยังไงบ้างไหมคะที่อยากจะให้รัฐจัดให้
ครับคืออย่างที่เรียนไปนะครับก็คือว่า เรื่องสุขภาพเนี่ยผมคิดว่าโครงการหลักประกันสุขภาพของสปสชก็ทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็
อืม
พยายามครอบคลุมไปพอสมควรแม้ว่าจะมีกระแสต่อต้านจากการเมืองคือเราก็ต้องยอมรับว่า โครงการนี้ทำให้ ถ้าสมมุติว่าไม่มีการรั่วไหลนะฮะก็คือทำให้คนเนี่ยก็ไม่จนเพราะไอ้การที่จะต้องเจ็บป่วย ไปได้ลดไปได้พอสมควรอันนี้เรื่องสุขภาพก็โอเคแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีบางอย่างนะครับที่
อืม
ไม่ได้ครอบคลุม อย่างบางคนบางทีแบบโอ้โหไปโรงพยาบาลแล้วต้องรอนานจะต้องไปรอกว่าจะได้เมื่อไหร่เขาก็จ่ายเอง นะครับไปซื้อยาไปอะไรต่างๆอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่ผมคิดว่ามัน
ค่ะ
ก็ยังพอที่จะถูๆไถๆไปได้นะครับก็คือบริการสุขภาพแต่สิ่งที่เขาอยากได้นะครับก็คือว่าผมคิดว่าเขาอยากได้รายได้คืออย่างน้อยๆเนี่ย เป็นรายเดือน นะครับอยากได้เป็นในลักษณะบำนาญนะครับที่จ่ายเป็นรายเดือนที่เขาจะเอามาใช้จ่ายใช้อะไรต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือรัฐก็ได้เริ่มต้นมาแล้วนะครับอย่างมีก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ตรงนี้มันไม่เพียงพอนะครับดูคือพูดง่ายๆถ้าเราตีออกมาเนี่ย คือ เราคงจะต้องมองนะครับว่ามันต่ำกว่าเส้นความยากจน มากพอสมควรทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับว่าอันนี้คือเขาอยากได้นะครับก็คือเราก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า มีในเรื่องของ เขาเรียกว่า long term care นะที่เราพิจารณาก็คือว่าในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเนื่องจากที่เราดูตัวเลขสังคมของเราพอเป็นสังคมสูงวัยเนี่ย ครอบครัวเชิงเดี่ยวก็มากขึ้นครอบครัวแหว่งกลางก็มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยโอกาสเขากังวลนะครับอันหนึ่งที่คือกังวลว่าจะไม่มีใครมาดูแลเขาตอนที่เขาเจ็บป่วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าระบบ
อืม
รูปแบบชุดสวัสดิการที่เรานำเสนอที่เราเรียกว่าแพ็กเกจเนี่ย ก็จะมีส่วนนี้เข้าไปอยู่ด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเขาเกิดป่วยติดเตียงอะไรขึ้นมาก็จะมีคนดูแลเขา นะครับก็คือว่าอันนี้เป็นส่วนที่เป็น ข้อกังวลนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แรงงานนอกระบบอยากได้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะก็ได้รู้ในมุมมองของแรงงานนอกระบบว่าเขาต้องการอะไรบริการทางสุขภาพอะไรสวัสดิการอย่างไรนะคะต่อมาก็ต้องมาดูมุมของรัฐว่ารัฐเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ดีขนาดไหนแต่ว่าถ้าในอีกภาพหนึ่งในฉากทัศน์หนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะมีงบประมาณมาบริหารจัดการเพื่อจะดูแลแรงงานกลุ่มนี้ได้เนี่ยค่ะคืออาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาภาษีแวตหรือว่าไม่สามารถเอาภาษีตรงอื่นงบประมาณตรงอื่นมาเป็นงบที่จะดูแลสวัสดิการแรงงานนอกระบบได้เนี่ยตอนนั้นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนี่ประเมินเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือเท่าที่เราดูเนี่ยก็แน่นอนครับว่าระบบอย่าง พอแรงงานส่วนใหญ่ที่เราบอกว่าเขาอยู่กับ30 บาท
อืม
นะครับพอไปเจ็บคือตอนเนี้ยสปสชก็พยายามช่วยให้มีคนไปดูแลตามบ้านอะไรต่างๆนานานะฮะก็มีอสม มีผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เราเรียกว่า caregiver บางแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมาช่วยเนี่ยคือผมคิดว่าปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย มันก็ผนวกขึ้นไปแล้วคือเราเคยพิจารณาไปนะฮะเราเคยวิเคราะห์กันไว้เนี่ย ก็คือค่าใช้จ่ายเฉพาะด้านสุขภาพอย่างเดียวเนี่ย ปาเข้าไปปีหนึ่งก็2 ล้านล้าน นะครับก็จะเยอะมากนะครับซึ่งงบประมาณเราคงไม่ได้ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
แต่ที่แย่ยิ่งกว่าถ้าป่วยนอนติดเตียงอันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มีจะกินเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยจะทำยังไงอันนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงก็คือแล้วลูกหลานก็ไม่มีด้วย ก็กลายเป็นว่าก็จะต้องพึ่งหน่วยงานรัฐอย่าง กรมประชาสงเคราะห์หรือเปล่าหรือ กรมผู้สูงอายุนะครับกรมสวัสดิการผู้สูงอายุต้องมาดูอะไรอะไรพวกนี้เนี่ยคือผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาระหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราจะสามารถ คือตอนเนี้ยเราคงไม่ได้ใช้คำว่าป้องกันแล้วนะฮะเราคงจะต้องใช้คำว่าบรรเทา นะครับทำอย่างไรเราจะทำให้บรรเทาปัญหา
อืม
นะครับเพราะว่ากลไกต่างๆเนี่ยของหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราก็ดูอยู่ว่ามันก็กว่าจะทำอะไรออกมาได้เนี่ยก็ติดขัดทั้งในแง่ของระบบระเบียบราชการเองแล้วก็ในแง่ของตัวนักการเมืองที่ยังเป็นปัญหาอยู่ครับผม
ค่ะ อืมค่ะ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่คนที่อยู่ในสังคมยุคนี้ก็ต้องเจอนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มแรงงานนอกระบบที่ทางนักวิจัยทางอาจารย์เป็นห่วงกันด้วยนะคะกับกลุ่มนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเงินออมเอาในส่วนเฉพาะบุคคลก่อนคนที่อยู่ในภาคแรงงานตอนนี้ในระบบนอกระบบเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะมีการวางแผนเรื่องของเงินออมยังไงเพื่อจะดูแลตัวเองแล้วก็คนที่อยู่ในสังคมสูงวัยด้วยนะคะ
ครับคืออย่างนี้นะครับก็คือว่าผมอยากจะเรียนอย่างนี้มีการพูดถึง เขาเรียกว่า อะไรนะอย่างเช่นกองทุนมีกองทุนสัจจะอะไรที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆที่เขากลุ่มเงินออม
อืม ค่ะ
คือผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าอันเนี้ยจะประสบผลสำเร็จได้เฉพาะกลุ่มจะไม่สามารถทำได้เขาเรียกว่าขยายผลทั่วประเทศ แต่การเข้าก็ดีแต่ต้องให้ระวังการโกง นะครับเพราะเราก็มีปัญหาอย่างมากว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ก็ดีนะครับ
ค่ะ
เครดิตยูเนียนก็ดีหรือว่าหน่วยงานอะไรพวกนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าได้ผู้นำดีผู้นำซื่อสัตย์นะครับก็จะไปได้ดีนะครับอันนี้ก็คือว่าก็ยังพอพึ่งหวังได้
อืม
นะครับคือผมคิดว่า ในส่วนของ ตรงจุดไหนนะครับที่เราจะเก็บออมนะครับลงทุนได้เนี่ยก็ลองดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องพูดในเรื่องของ ความสามารถความเข้าใจนะครับในเรื่องของการเงินในภาษาอังกฤษก็เรียกว่า financial literacy นะครับทักษะพวกนี้ผมคิดว่าเรียนรู้ไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี
อืม
เครื่องมือการเงินหลายๆอย่างออกมานะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ย ดอกเบี้ยกำลังขาขึ้นเนี่ยผมคิดว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็คงจะต้องออกมาก็ต้องดูเป็นทางเลือกไว้ นะครับแต่ว่าอะไรที่เรายังไม่มีความรู้มากนักก็อย่าไปเสี่ยงอย่างพวกคริปโตหรืออะไรก็ต้องระมัดระวัง
อืม
นะครับตลาดหุ้นก็คงจะต้องดูดีๆนะครับกองทุนก็เหมือนกันนะครับก็คงจะต้องดูคือของเราเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าคนมีเงินออมเนี่ย เขาจะมีความยืดหยุ่น นะครับในทางเลือกสำหรับที่จะเอาเงินเขาไปลงทุนไปออมตรงนู้นตรงนี้ ยังมีอยู่พอสมควรแต่ถ้าคนที่ไม่มีเงินออมอันนี้มันนึกยังไงมันก็นึกไม่ออกจริงๆนะครับว่าจะต้องทำยังไงครับผม
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นข้อคิดสำหรับคนที่อยู่ในยุคนี้นะคะคงต้องวางแผนมองถึงเรื่องของการดูแลตัวเองในอนาคตด้วยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นโจทย์สำคัญของภาครัฐด้วยนะคะก็คือกลุ่มแรงงานนอกระบบที่จะมีการบริหารสภาพการคลังอย่างไรที่จะมีชุดสวัสดิการที่จะคอยดูแลคนกลุ่มนี้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะและเดี๋ยวโอกาสหน้าไปรบกวนใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ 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 ขอบพระคุณคุณปวีณามัยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราคุยกันนะคะกับดร.ณัฐนันท์วิจิตรอักษรนักวิจัยที่ปรึกษารับเชิญทีมวิเคราะห์ตลาดแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยกับเรื่องสำคัญเลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยกำลังเจออยู่ก็คือเรื่องของสวัสดิการเรื่องบริการทางสุขภาพนะคะยิ่งเป็นกลุ่มของแรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการหรือว่า เรียกว่ามีแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมดูแลได้ไม่พอนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญเลยนะคะวันนี้นักวิจัยได้มาวิเคราะห์ให้ฟังจากงานวิจัยที่ศึกษาถึงสภาพการคลังแล้วก็ชุดสวัสดิการที่แรงงานนอกระบบควรจะได้รับนะคะก็เป็นข้อเสนอแนะให้ภาครัฐเนี่ยนำไปวางแผนการจัดการต่อไปด้วยนะคะและวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเราเจอกันใหม่เช้าวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ